สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพัทยาพันธวีนะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันนะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปสำรวจความคิดเห็นเกี่ยวกับการตัดเกรดแบบอิงกลุ่มและอิงเกณฑ์นะคะ ของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอยู่เอกไหนยังไงคะ
อ๋ออยู่ผมอยู่เอกฟิสิกส์นะครับชื่อธนากรพลวงศ์ครับผม
ค่ะ เราอยากจะทราบว่าจากการตัดเกรดแบบอิงกลุ่มกับอิงเกณฑ์ในมหาวิทยาลัยเราเนี่ย
เอ้าเขาเฮ็ดงานอยู่แหม
คุณธนากรเนี่ยเห็นด้วยกับการตัดเกรดแบบไหนคะ
ผมว่าน่าจะอิงเกณฑ์มากกว่านะครับเพราะว่ามันต้องให้รู้ว่าความสามารถเราได้เท่าไหร่นะครับเราก็ได้เท่านั้นนะครับเราสอบประสิทธิภาพของเรามีเท่าไหร่นะครับครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณธนากร
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อจริงชื่อเล่นครับ
ชื่อจริงค่ะ
ชื่อนายภูกองพ่อครับ
ค่ะ อยู่ชั้นปีที่เท่าไหร่คะ
ชั้นปีที่สี่แล้วครับ
ค่ะ อยากทราบว่าคุณอิทธิภูลน่ะ เลือกการตัดเกรดแบบไหนคะ
แบบไหนบ้างมันมีแบบไหนบ้างครับ
มีอยู่สองแบบค่ะ ก็มีการตัดเกรดแบบอิงกลุ่มกับอิงเกณฑ์นะคะ
อ๋อสำหรับผมนะครับผมก็จะเลือกการตัดเกรดแบบอิงเกณฑ์นะครับเพราะว่าการตัดเกรดแบบอิงเกณฑ์เนี่ยมันคือยังไงล่ะมันได้มันได้วัดความสามารถจริงๆนะครับไม่ต้องมีใครเป็นฐาน
ค่ะ
ก็คือใครได้ก็ได้ไปเลยอย่างเงี้ยครับครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณอิทธิภูมากค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรคะ
ชื่อจักรีครับ
คุณจักรีเอ่อเราอยากถามคุณว่าการตัดเกรดแบบอิงกลุ่มแบบอิงเกณฑ์น่ะคุณจักรีเนี่ยเห็นด้วยกับการตัดเกรดแบบไหนคะ
สำหรับตัวผมนะครับก็เห็นด้วยกับการตัดเกรดแบบอิงเกณฑ์นะครับผมเพราะว่าการตัดเกรดแบบอิงเกณฑ์เนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีมีการพัฒนาตนเองมากกว่าแล้วก็มันจะยุติธรรมกับกับผู้ที่เขาเรียนได้เกรดที่ดีๆนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยจะมีการจัดเกรดแบบอิงเกณฑ์เพียงอย่างเดียว คุณจักรีจะเห็นด้วยไหมคะ
ก็ถ้าถ้าเปลี่ยนแล้วให้เป็นการตัดเกรดแบบอิงเกณฑ์ทั้งหมดผมผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งคือมันจะมีเกณฑ์มาตรฐานที่เราจะมีตัววัดเลยว่าคนที่เรียนในระดับนี้ระดับนี้เนี่ยเขาควรจะได้เกรดไหนซึ่งมันจะเป็นการยุติธรรมกับนักศึกษาทุกคน
ค่ะ ขอบคุณคุณจักรีมากค่ะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออุ๋งอิงค่ะ
ค่ะ อยากจะถามคุณอุ๋งอิงว่า ระหว่างการตัดเกรดแบบอิงกลุ่มและแบบอิงเกณฑ์เนี่ย คุณอุ๋งอิงเห็นด้วยกับการตัดเกรดแบบไหนคะ
ระหว่างการตัดเกรดแบบอิงเกณฑ์กับ อ่าแบบตัดเกรดแบบอิงเกณฑ์กับกลุ่มใช่ไหมคะแบบกลุ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ฉันก็เห็นด้วยกับการตัดเกรดแบบอิงเกณฑ์นะคะเพราะการตัดเกรดแบบอิงเกณฑ์เนี่ยมันเป็นการอ่าทำให้รู้ถึงความสามารถที่แท้จริงของนักศึกษานะคะคือไม่มีใครที่ได้เปรียบเสียเปรียบคือเราจะเอาเกณฑ์ของมหาวิทยาลัยเนี่ยมาวัดกันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วการเรียนที่ผ่านมาของคุณอุ๋งอิงเนี่ยอาจารย์ในมหาวิทยาลัยส่วนมากแล้วตัดเกรดแบบไหนคะ
อ๋อสำหรับการเรียนที่ผ่านมาตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่เลยนะคะส่วนมากแล้ว
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะที่อาจารย์เขาจะตัดเกรดแบบอิงเกณฑ์เป็นส่วนใหญ่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณอุ๋งอิงมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อนิวค่ะ
ค่ะอยากจะถามคุณนิวว่านะคะระหว่างการตัดเกรดอิงกลุ่มกับอิงเกณฑ์เนี่ย เรามีความคิดเห็นเกี่ยวกับการตัดเกรดอะ แบบอิงกลุ่มกับอิงเกณฑ์อะเราจะเลือกแบบใดคะ
ค่ะสำหรับนิวแล้วนิวที่เห็นว่าแบบอิงเกณฑ์นะคะ เพราะว่าเราจะได้แข่งขันกับไม่ต้องแข่งขันกับใครค่ะ เพราะจะต้องแข่งขันกับตัวเองขยัน เพราะไม่มีเกณฑ์มาตรฐานอยู่แล้วค่ะ
ค่ะแล้ว ถ้ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีการตัดเกรดแบบอิงเกณฑ์เพียงอย่างเดียวคุณนิวเห็นด้วยไหมคะ
อ๋อถ้ามันก็ขึ้นละอยู่ แต่ละวิชานะคะ เพราะบางวิชาสมมติวิชาเอกอย่างนี้เรา มันก็ยากใช่ไหมคะพอเรียนเอกคณิตศาสตร์สมมติเนาะเอกเอกคณิตศาสตร์ถ้าจะให้ถึงเกณฑ์แปดสิบอย่างนี้ก็คงยากนะคะ ถ้าเป็นวิชาเอกนิวคิดว่าน่าจะมีการตัดสินแบบอิงกลุ่มนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆก็มีความสามารถประมาณกันก็จะได้ช่วยเหลือกันด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณนิวมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อตุลครับผม
ค่ะอยากถามคุณตุ่นว่าระหว่างการตัดเกรดแบบอิงกลุ่มกับอิงเกณฑ์เนี่ยคุณตุ่นเห็นด้วยกับการตัดเกรดแบบใดคะ
ผมว่าอิงกลุ่มครับเพราะ จะได้ช่วยนักศึกษาและก็ มี มีการทำงาน ที่ดี
ค่ะแล้วถ้ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีแค่การตัดเกรดแบบอิงกลุ่มเพียงอย่างเดียวคุณตุ่นเห็นด้วยหรือไม่คะ
ก็ถ้าจะเป็นอิงกลุ่มอย่างเดียวผมก็คิดว่าไม่เห็นด้วยครับ จะเป็นบางวิชาที่จะต้องประเมินผู้เรียนเป็นรายบุคคลอย่างนี้ก็จะไม่เหมาะสมกับการอิงกลุ่ม
ค่ะขอบคุณคุณตุ่นมากค่ะ
ครับ